สวัสดีครับ ผมนายกิติพงษ์แสนพงศ์ขอต้อนรับลูกๆนามกุยทุกคน สู่ปีการศึกษา 2568 มาเสริมสร้างความรู้ส่งมอบความสุข ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข แล้วพบกันวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นี้นะครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนเต้นออกกำลังกายประกอบเพลงฝนตกเปาะแปะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
ฝนตกตกลงมา ปอแปะปอแปะหยดลงพื้นยังแชะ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 มันลองเล่นยิ้มกันสนุก ก็ลองไว้นะเดี๋ยวจะไม่สบายชูมือขึ้นทำท่าฝนตกทำมือกลางร่มกระโดดเล็กน้อยเป็นซ้ายทีขวาทีฝนตกลงมา หมุนตัวเบาๆสนุกทุกเวลากระโดดโดดจำจำโอ้โหชื่นใจฝนตกลงมาเด็กเล็กร่าเริงเต้นซ้ายขวาหมุนตัวปั๊บกระโดดทำหน้าร่าเริง ฟ้าเริ่มครึ้มมามืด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  แต่ใจไม่กลัวสุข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  ร้องเพลงเต้นรำด้วยกันอีกครั้งและเรานั้นยังเล่นด้วยรอยยิ้ม หมุนตัวเบาๆสนุกทุกเวลากระโดดลูกจนชันแชะแชะแชะมันนั่งวิ่งเล่นยิ้มกันสนุกกำลังไว้นะเดี๋ยวจะไม่สบายชูมือขึ้นทำถ้าฝนตกทำมือกำรองกระโดดเล็กน้อยเป็นซ้ายทีขวาทีฝนตกลงมา หมุนตัวเบาๆสนุกทุกเวลากระโดดจำจำโอ้โหชื่นใจฝนตกลงมาเด็กเล็กร่าเริงเป็นซ้ายขวาหมุนตัวกระโดดทำหน้าร่าเริง ฟ้าเริ่มครึ้มมามืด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  แต่ใจไม่กลัวสุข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  ร้องเพลงเต้นรำด้วยกันอีกครั้ง เพราะเรานั้นยังเล่นด้วยรอยยิ้ม ร้องเพลงเต้นรำด้วยกันอีกครั้งเพราะเรานั้นยังเล่นด้วยรอยยิ้มร้องเพลงเต้นรำด้วยกันอีกครั้งเพราะเรานั้นยังเล่นด้วยรอยยิ้ม